สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา BNK48 ค่ะ แนะนำตัวกันก่อนเลย
จังค่ะ ก่อนค่ะ
เนยค่ะ
ออนค่ะ
เฌอปรางค่ะ มิวสิคค่ะ
คืออะไรอะคะไล่ระดับความดังอะคะ
โหยหาความรักความเมตตา
อย่างนี้มันน่าน้อยใจขอกรี๊ดอีกรอบนึงอย่างพวกเราได้ไหมคะ เสียงแค่นี้เองโอ้ เราไม่เจอกันตั้งนานนะรอบขออีกรอบหนึ่งสองสาม
อ้าว อ้าว
มีหน้า
ออฟฟิศใช่ไหมคะ
โดนเล่นแล้ว
ไม่เจ้าตัวบอกเองว่าตัวเองเป็นสาวออฟฟิศ
ไม่ใช่ไม่ก็คือนึกว่าทุกคนจะเล่นใหญ่กันเราไม่ได้เล่นใหญ่แต่แค่ แป๊บนึงนะคะ
โอ้โห ไม่เล่นใหญ่นี้
ไม่ได้เล่นใหญ่เขาเรียกว่า
รบกวนด้านหน้าแหวกทางให้หน่อยนะคะ เอาเขาออกไปค่ะ
มิวสิกไล่
น่าสงสาร
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้มันก็ใกล้เคียงสาวออฟฟิศทำงานที่ญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่เรามา
ฝั่งนู้นมาสู้สิฝั่งนู้นมาสู้สิ
อะไร นี่เขาเรียกว่าสาวออฟฟิศ
เพราะมันน้อยแต่ว่ามีสัญญาณส่วนตัวแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมคะตัวหลงทางแล้วก็ใช้สัญญาณนี้หา
แล้วนี่อะไร คุยคุย
แล้วอันนี้เวลาหนาวเราก็จะห่มด้วยกัน
โอ้ย
คือมองข้างหลังอะมันดูแบบคู่กันมาก
คือแม่ไม่มองข้างหลังเนี่ยผู้ชายเนี่ยผู้หญิง
ใช่ใช่
นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกนะคะ เป็น unit ป่ะคะสองคนนี้
ไม่
เป็นอะไรกันนะ
ถามงี้
ค่ะ
ต้องการอะไรคะ
ฉันก็แค่ถามไปเฉยๆอะค่ะ
ตอบค่ะตอบไปค่ะเป็นอะไร
เอ้า เขาตอบไม่ได้เพราะเขาคู่กัน
โอ้ย ก็เชิญศิลปินไทยไปมอบความสุขให้กับชาวแฟนๆชาวญี่ปุ่น ที่รอพวกเรากันอยู่ที่นู่น ใช่ แสดงกี่วัน
2 วัน อย่าดุได้ไหมคะ
โอ้ยอย่าดุเนาะ
ขอสัมภาษณ์ต่อได้ไหมคะ แบบว่าแล้วที่ไม่ใช่เวลางานอย่างเงี้ยค่ะ แบบเวลาแบบมันมีเวลาไปกินข้าวไปดูหนังไปแบบเดินเล่นช้อปปิ้งด้วยกัน
ตู้โหยอะไรกันนะ
ไม่ต้องโหยค่ะ ทุกคนเป็นสักขีพยานพร้อมกับพวกเรา
ทุกคนก็อยากรู้ไง
ขอบอกว่าแทบไม่ได้อยู่กับนางเลย
อ้าว
แล้วคุณไปอยู่ไหนอะคะ
ไปอยู่กับอิสุจัง
ได้ข่าว
ไม่อันเนี้ยเขาก็ไปเดินเที่ยวของเขาเราก็ไปเดินเที่ยวแล้วก็มีมาจุดรวมบ้าง
เราเป็นสายนั่งรออย่างเงี้ยเหรอแบบว่าก็ปล่อยแฟนเอ้ยไม่ใช่ก็ปล่อยให้ไม่ใช่ก็ปล่อยให้น้องช้อปปิ้งไปเราก็นั่งรออะไรอย่างงี้ปะ
อธิบายดิ
นี่มันยิ่งกว่าเรือแล้วนี่มันมหาสมุทร นี่มันจักรวาลแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น
เดี๋ยวคนขี้ชงอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เดี๋ยวบอกวันนี้ตอนแรกโดนบีบมาว่าออนเป็นคนชง
ใช่โดนบีบมาว่าต้องเป็นออน
แล้วคุณจะบอกเขาทำไมว่าเราบีมากอะคะ คุณจะไปบอกเขาทำไมคะ
ไม่เราว่าเราแค่ตกใจว่าทำไมนี่ชงยิ่งกว่าอีก
อินไงอันเนี้ยจากความรู้สึกส่วนตัว
โอ้
อยากรู้อยากรู้จริง
อย่าให้เอาคืนนะคะคุณนุ้ย
แต่สิ่งที่อยากจะขิงมากเลยคือไม่เจอนาจังด้วย
เอ้ย อันนี้คือความจริง
เราก็เจอด้วยกัน
อยากจะขิงด้วยอ่ะนาจังจุ๊บแก้มด้วยอ่ะ
เฮ้ยอยากจะขิงมากเลยจอดกับนาจังว่ะ
โอ๊ย
โอ้ยอยากจะไอ้ก็ตามนั้นนะคะพวกเราก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์
ใช่ค่ะ
คร่าวๆนะคะคนนี้ก็ไปทำอะไรมานะ
ก็ไปกับพี่เชอร์ด้วยอะไร
คือเป็นไม่
ก็คุณก็ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
เฮ้ยก็ไปด้วยกัน
ก็ไปด้วยกัน
คุณจะมาลืมง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ก็นี่กำลังจะเมาให้ฟังไง
ๆอ่า
โธ่
แต่ว่า
แต่ว่าต้อง
เมาช่วงเบรกนี้ไม่ได้ เพราะมันยาวมากเนาะ
เอาเหรอ
เราตอนเนี้ยเสร็จตี 3เจอกันเบรกหน้าให้พี่ไปสรุปมาก่อน
เขาบอกว่าเรื่องมันเยอะมากอะ
ใช่ งั้นเจอกันเบรกหน้าค่ะ
นานมากเลยอะ อ๋อเขาไปนานมากเลยมิวสิกไปไหนอะ
คิดถึงเขาเหรอคะ
ขออ้อย
นี่อะไรก็ไม่รู้ คือเหมือนยังไม่ชัวร์ว่าเปิดไลฟ์ไหมนี่ก็แบบ ไม่นานจังเลยเมื่อไหร่มิวสิกกลับมา
ไม่เขาบอกว่าให้ขอดู VTR ก่อน
โอ้ยแต่ก่อนมิวสิกจะมานะ ขอดู VTR ก่อน เฮ้ยนายมายัง
อ้าว
เฮ้ยมิวสิก มิวสิก
เฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
เฮ้ย
ใครอะ
ใครอะ
ของมุ้งมิงนี้
แป๊บนึงนะ มิวสิกไม่ได้
เดี๋ยวไปไหนนั่นไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว
นั่นไปไหน
มิวสิกกลับมาก่อนเอ็มควอเทียร์อยู่สุขุมวิท
โอ้
โอ้
ไป
โอ้โห
หัวลำโพง
ไกลมากวัดสุทัศน์ไปวัดสุทัศน์เนี่ยเสา
หัวลำโพงเดี๋ยววัฒรัตน์ เดี๋ยว
เอาจริงจัง
ชิงช้าเข้ามา
ไกลมาก
เฮ้ย
นี่มันใช่ไหมเนี่ย
อ้อมโลกมาก
แล้วเราจะได้กินไหมนะ1642สั่งมาแล้ว
มาแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
ว้า ว้า
ใครอ่ะใครอ่ะ
เอ็มควอเทียไหม
เฮ้ย
หนูเป็นหลอดวอเดอมอร์เหรอลูก
ใครอ่ะโอ้ย
หนูกลับมาก่อน
เดี๋ยวนั่นมันตัดตรงไหน
แป้กระโดดด้วยเหรอ
หรือว่าที่เขาไปสายอ่ะไอ้ที่เขามาสายอ่ะ คือเขาไปหลงทาง
เฮ้ยแต่ว่า
มันไกลไปไหม
มิวสิกกับพี่ใครอ่ะ
เอออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่มิวสิกมันแค่ลงไปเอาของเฉยๆไม่ใช่หรอ
ไม่เกิดผมดูเหมือนมิวสิก
พี่เชอร์ทำไมพี่เชอร์ดูเป็นห่วงพี่สิกจังอะ
เฮ้ยมีหน้าล่ะ คือเราว่าใช่แต่เขารู้จักดีไงเขาก็ได้เถียงว่ามันไม่ใช่
พี่เชอร์ถ้าหนูลงไปเอาพี่เชอร์จะห่วงอย่างนี้บ้างปะ
พี่ห่วงน้องทุกคนแหละ
ความตัดพอนี้คืออะไรอ่ะ เราเมื่อ
ข้าว
ไม่แต่ประเด็นอ่ะ
เมื่อไหร่มันจะมา
ใช่ คลิปอ่ะ ตัดไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่มิวสิกจะมาคะ
เอ้ยหิวข้าวมิวสิกพี่หิว
เห็นไหมเกี้ยวกาดแล้ว
โอ้โหเนี่ยเข้าใจไหม
หายไปเลย
ความเป็นห่วงเมื่อกี้หายไปไหน ความเป็นห่วงหายไปไหน
หิวข้าวสำคัญกว่าพี่
ออนบอกว่าออนไม่มีสิทธิ์ออนไม่ได้รับลัคกี้เลย
เจ็บทำไมอ่ะ
เฮ้ยแวบเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนในภาพคมตะกี้เหรอ
หนูกลับจากสวนแล้วใช่ไหม
รอดวอเตอร์มอเปล่า
หนูดันประตูเข้ามา ดันเออ
ทางนี้ทางนี้
ตาโบ
ใครอ่ะ
ใครอะ
โอ้โห
ใครอะ
เฮ้ย
ดูสิจริงๆโอ้โห
ทำไมต้องไป
โยอีมาส่งแล้ว
ไปไกลไปไหมอะ
บังเลยนะวางตรงเนี้ยบังพี่ออนนิดเลย
บังไปเหอะพี่ไม่ได้กิน
เฮ้ย
โอ้ยน้อยใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแบ่งพี่ออนเอง
แบ่งข้าวให้เม็ดนึง
มีข้าวให้แล้วใช่ไหม
พี่เอาโชยุมาแล้วไม่เป็นไร
อะไรนะ โชยุมาแล้ว
โชยุมาเผื่อออนนะคะ โชยุกับข้าวเปล่าเผื่อออนนะ
เดี๋ยวเรารู้ข้าวกัน
ขอโทษเดี๋ยวออกไปเอาใหม่
หนูอยู่ตรงเนี้ยแหละลูก เนี่ย
พี่ออนพี่ออน
ฮะ
แต่
5 ขวดตลอด6นะ
ไม่หลอดห้าพอ หลอดเดียวกัน
เดี๋ยวไม่ให้กินแล้วเลย
โทษค่ะพี่ โทษค่ะพี่
แล้วพี่แล้ว
กินอะไร โอเคค่ะ ควายค่ะ
อ้าวแล้ว
กินอะไร
ไม่รู้เอาอยากกินอะไรอ่ะ
อันนี้มัน
เขาไม่ถามกันด้วยอ่ะ
ไปเราไม่ต้องอยู่ตรงนี้
ไปไปไป
อันนี้ก็ปากตัวเองถูกป่ะ
ใช่ ชอบกินอะไรก็
เอาแค่เราต้องถามด้วย
ก็เขาบอกมาให้ถามก็ถามเดียว
ทุกคนคะ
รู้จักควายอะควายควายยายอะ เฮ้ยมิวสิกปากเปื้อน มิวสิกปากเปื้อน มิวสิกปากเปื้อน มิวสิกปากเปื้อนพี่เสียพี่ชามิวสิกปากเปื้อน พี่ชามิวสิกปากเปื้อนนั่นไง จบการความโรแมนติกนี้
นี่เหลือกับตันวง
ก็ให้เขาบอกให้ปากเปื้อนก่อนยังไม่ปากเปื้อนแล้วนี่ไงเจ็ด
คือนี่คืออะไรอ่ะเป็นสักขีพยานนี่หรอ เราเป็นสักขีพยานนี่หรอแล้ว
พวกเราก็เนี่ยสี่หนอก็ไขว้กันสี่หนอ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบแบบอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอ้ย
เนี่ย
เดี๋ยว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 
ขนาดบทพูดยังตัวประกอบเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้จะป้อนพี่มาเหรอวะ
มิวสิกมิวสิกพี่ก็หิว
หนูหิว
อร่อยมากป้า
พี่เชอร์อันนี้ไม่ให้ อันนี้ของหนู พี่เชอร์อันนี้ของหนู
เฮ้ยมิวสิก
อร่อยมากป้าถามจริง
แต่มันหมดแล้วอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ จิ้ม
พี่ออน
ไม่เป็นไร คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ปิดท้ายกันด้วยโชว์พิเศษจากออน center ของเพลง River ทำหน้าก่อนหนึ่งสองสามเพลงมา
จงเป็นพลังแล้วลองความคิดไปไกล ที่เห็นอยู่ตรงนั้นเธอนั้นพอได้แอบที่กำลังเป็นไหลพอได้แอบมา นี้ต่อไปแม้จะมืดจะไม่สักพอได้แอบมันจะไหลไป พอได้แอบ อย่ามันตัวไหลปัญหาพอได้แอบไม่ไหวพอได้แอบ ปัญญาไม่ไปเชื่อใน สิ่งที่เธอนั้นมีอยู่จงเชื่อมัน ก็หัวใจเธอเธอแข็งแข็งแต่น้ำที่กำลังไหล แม้ว่าตั้งจะต้องได้เชื่อเธอตั้งเธอลงไม่ไหว ต้องทำมันที่ทำให้ยอมแพ้ลงนั้น ที่เห็นอยู่ในใจของมันเธอต้องถึงไปได้ที่ตะวัน
หนูขอร้อง
อีกรอบอีกรอบคนรีวิวอีกรอบค่ะ
อีกรอบอีกรอบอยากเห็นอีกรอบกันไหมคะ
อีกรอบไหมอยากเห็นอีกรอบไหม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 อีกรอบอีกรอบ อีกรอบอีกรอบเป็นไงคะ อีกรอบไหมคะ มองกล้องนะคะรอบนี้มองกล้องนะคะ เบะหน้ามาแล้วหน้ามาแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหม
สนุกไหม
ไม่เป็นความสนุกของทุกคนไง
แล้วมันเป็นเวอร์ชันแบบ
จงเป็นพลังแล้วลองความคิดไปไกล ที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้น ที่กำลังเป็นไหล ไปรีบต่อไปแม้จะมืดจะไม่ทราบมันจะไหลรุนแรงสักไร อย่าได้หวั่นกลัวเลยกับปัญหาแม้ตอนไม่ไหว ไม่ไกลเชื่อใน สิ่งที่เธอนั้นมีอยู่จงเชื่อมัน ต่อหัวใจเธอเธอต้องแข็งแรงแม่น้ำที่กำลังรินไหลต่อแม่น้ำแสนจะราวแม้ว่าตั้งจะต้องน้ำแสนแรงเชื่อแค่ตั้งเธอจงไม่ไหว เธอต้องลองทำมันอีกสักครั้งอย่ายอมแพ้ที่ลมนั้น ต้องสิ่งเห็นอยู่ในใจสักวันเธอต้องถึงที่ปลายทางที่ตะวัน
อะไรนะคะทุกคนว่าอะไรนะคะอีกรอบหนึ่งเหรอคะ
อีกรอบนึงนะคะอีกรอบนึงเหรอคะ
อีกรอบหนึ่งเหรอ อ๋ออีกรอบไหมคะอีกรอบไหม
เอ้ยต่อไปขวัญใจตู้ปลาเต้นค่ะ
ขวัญใจตู้ปลา
ขวัญใจตู้
ขอหน้าพี่กิ๊กตัวจะนีด้วย
เฮ้ยเราไม่ใช่คนโดนลงโทษเราตู้ปลาต้องเก็บกวาดแล้วนะเฮ้ยนั่นแหละไหนๆก็ไหนๆแล้ว
พี่เชอร์ไม่ยอม จริง
ทุกคนอย่าว่านะ
วางลง เนี่ยเสียงใครเสียงใคร
จงเป็นพลังแล้วลองความคิดไปไกล ที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นที่กำลังรินไหล ไปเรียนต่อไปแม้จะมืดจะไม่ทราบมันจะไหลรุนแรงสักไร อย่าได้หวั่นกลัวเลยกับปัญหาแม้ต้านไม่ไหว ได้ไม่ไกลเชื่อใน สิ่งที่เธอนั้นมีอยู่จงเชื่อมัน ก็หัวใจเธอเธอต้องแข็งแข็งแม่น้ำที่กำลังรินไหลต่อแม่น้ำแสนจะราวแม้ว่าตั้งจะต้องน้ำแสนแรงเชื่อแค่ตั้งเธอจงไม่ไหว เธอต้องลองทำมันอีกสักครั้งอย่ายอมแพ้ที่ลมนั้น ต้องสิ่งเห็นอยู่ในใจสักวันเธอต้องถึงที่ปลายทางที่ตะวัน
สงสารเถอะปล่อยเถอะ
เย้ ปิดไลท์
มาทุกคน ปิดไลฟ์กันเถอะ
มา
พี่ไม่ได้โดนแกล้งหรือว่าโดนทำร้าย
เก็บไว้ด้วย
พี่ก่อนพี่ก่อน สลับพี่
อะไรคะโอ้ยพี่ขอโทษ
พี่ก่อนสลับพี่หน่อยสลับพี่หน่อย
เอาก่อนคุณอยู่ที่เอาไปดิ
ประมาณ อยู่นี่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 
ไม่เป็นไร
พี่ออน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  วันนี้เรามาเพื่อชงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย เจอกันค่ะ